ปิดทางผ่านบ้านโป่งด้านเหนือชั่วคราวนะครับ เนื่องจากตอนนี้ มีการเตรียมงานเพื่อจะวางรางใหม่ครับ ในโครงการทางคู่สายใต้นะครับ ก็ยังจะต้องมีทางผ่านอยู่นะครับ เนื่องจากตรงนี้ ประชากรที่ข้ามทางเยอะนะครับ ก็เลยยังคงไม่มีทางผ่าน ด้านเหนือด้านใต้ไว้อย่างละจุดอะ